มหาชอขอมาเล่า แปลกแต่จริงชุดที่17แปลกแต่จริงเรื่องที่หนึ่ง ผีปิดทอง ย้อนไปในอดีตราวปี 2524 ขณะนั้นข้าพเจ้าเพิ่งจะเปิดเทอมเป็นวันแรกของการเรียนในม.4 การเรียนของข้าพเจ้าวันนั้นเป็นไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งถึงเวลากลับบ้านก็กลับบ้านตามปกติ เมื่อถึงบ้านข้าพเจ้าก็ไหว้คุณพ่อและคุณแม่ของข้าพเจ้า แต่วันนี้รู้สึกสีหน้าของคุณพ่อคุณแม่ออกจะหม่นหมอง ข้าพเจ้าก็เลยถามขึ้นว่า วันนี้ทำไมสีหน้าถึงไม่สดใสเลย มีอะไรเกิดขึ้นหรือ ท่านจึงบอกว่า คุณป้าตายแล้ว ข้าพเจ้าก็รู้สึกตกใจ อะไรกัน คุณป้ามิได้ป่วยเป็นอะไรสักหน่อย ทำไมถึงตายแล้ว ข้าพเจ้าอุทานได้แค่นี้ แม่ก็เล่าต่อว่า คุณป้านอนอยู่ดีๆก็หายใจดังๆ 2-3 ทีก็สิ้นใจ ด้วยคนทางบ้านยังคงมีความหวังอยู่ ก็เลยนำส่งโรงพยาบาล เพราะตัวของท่านยังอุ่นอยู่ พอถึงโรงพยาบาล หมอตรวจแล้วเขาบอกว่า สายไปเสียแล้ว ตลอดระยะเวลาที่มีการสวดพระอภิธรรมกันทุกคืน คุณพ่อและคุณแม่ก็ไปช่วยงานอยู่ ส่วนข้าพเจ้าไม่เคยไปเลย และท่านก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเกี่ยวกับงานศพของคุณป้าอีก จนกระทั่งครบ7 วัน ต้องมีการทำบุญ7 วัน และก็นำศพไปเก็บที่วัดด้วย เช้าวันนั้นคุณแม่ของข้าพเจ้าบอกว่า ให้ข้าพเจ้าและพี่สาวไปช่วยทำงานแทนท่านด้วย วันนี้ท่านรู้สึกปวดหัวคงจะไปไม่ไหว และนี่คือวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างผันแปรไป แม้ความหวังที่เคยหวังเอาไว้ก็พังทลายลงมา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาข้าพเจ้าก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนมิเคยเกเรมาก่อน ด้วยหวังว่าสักวันหนึ่ง เราคงได้แต่งชุดขาวเป็นพยาบาล รักษาคนไข้ให้หายจากโรคภัย หรือว่าโรคร้ายต่างๆที่กำลังคุกคามอยู่ ให้หายเป็นปกติ แต่ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง วันนั้นข้าพเจ้าไปช่วยงานได้เพียงชั่วครู่ ยังไม่ทันได้กราบศพคุณป้าเลยข้าพเจ้ารู้สึกปวดหัวมากแต่ก็พยายามทนพอไปช่วยเขาตักน้ำทางหลังบ้าน ให้ตายเถอะท่านผู้ฟังที่เคารพข้าพเจ้ารู้สึกเหม็นกลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่รุนแรงมากๆเหม็นอยู่อย่างนั้นไม่จืดไม่จาง อาการปวดหัวของข้าพเจ้าเริ่มทวีคูณขึ้นข้าพเจ้าจึงบอกกับพี่สาวว่าจะขอกลับก่อนรู้สึกปวดหัวและก็เข้าไปลาญาติแต่ญาติของข้าพเจ้าทักท้วงขึ้นว่า อย่าเพิ่งกลับเลยเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปกลางทาง ความรู้สึกในขณะนั้นบอกกับตัวเองว่า ถ้ามิกลับคงแย่แน่เพราะกลิ่นยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนจะทนแทบจะไม่ไหว ข้าพเจ้าไม่กล้าถามพวกเขาเหล่านั้นว่าเหม็นอะไรกันบ้างหรือไม่ เห็นสีหน้าและอากัปกิริยาของเขาก็ปกติดี ข้าพเจ้าจึงบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกลับไปกินยาและพักสักครู่ก็คงหาย ตลอดระยะทางที่เดินกลับบ้านนั้นข้าพเจ้ารู้สึกปวดหัวมากและตื้อไปหมด พยายามแข็งใจเดินไปให้ถึงบ้าน เหมือนสติสัมปชัญญะจะขาดลงต้องคอยใช้มือตบศีรษะเบาๆเมื่อมีอาการเป็นมาก หลังจากถึงบ้านแล้วข้าพเจ้าบอกกับแม่ว่าปวดหัวแล้วก็ล้มตัวลงนอนโดยไม่ได้สนใจกินยาเลย ขณะที่เคลิ้มหลับเคลิ้มตื่นอยู่นั้น เหมือนมีอะไรดำมืดพุ่งมาอย่างรวดเร็วเมื่อมาใกล้ ข้าพเจ้าจึงเห็นว่าสิ่งที่พุ่งมานั้นคือกำปั้นมือคนที่มีขนาดใหญ่และดำมากแถมยังติดทองด้วย เป็นทองที่เขาใช้ติดพระพุทธรูป มือนั้นพุ่งมาเต็มหน้าของข้าพเจ้าข้าพเจ้าทั้งร้องและทั้งดิ้นแต่เหมือนผีอำร้องก็ร้องไม่ออกดิ้นก็ดิ้นไม่ไป หลังจากนั้นกำปั้นของมือนั้นหายไปกลายเป็นภาพของโลงศพที่มีคุณป้านอนอยู่และเห็นลูกๆของป้ากำลังยกโลงเพื่อเคลื่อนไปเก็บที่วัด คุณป้าบอกกับข้าพเจ้าว่า ป้าจะเอาข้าพเจ้าไปอยู่ด้วยข้าพเจ้าดิ้นสุดแรงเกิด ขณะนั้นเหมือนมีเสียงพระสวดมนต์แว่วๆเข้ามาเดี๋ยวเดียวในความรู้สึกข้าพเจ้าจึงร้องอ้อแอ้ออกมาก็พอดีกับที่คุณแม่เอายามาให้กินท่านเรียกข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ได้สติก็ได้เล่าให้แม่ฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นและบอกว่าเขากำลังเคลื่อนศพจะไปเก็บที่วัด พอพูดขาดคำเสียงรถเคลื่อนศพก็ดังผ่านบ้านข้าพเจ้าพอดี ข้าพเจ้าคะเนดูแล้วตอนที่ฝันที่ว่าเห็นเขาเคลื่อนศพออกนั้นเป็นเวลาเดียวกัน ตกคืนนั้นขณะที่ข้าพเจ้ากำลังเดินอยู่บนบ้าน สายตาก็มองทอดออกมาข้างนอก จะให้เผอิญหรือกรรมก็มิอาจจะทราบได้ พลันสายตาก็เห็นดวงไฟแดงฉานขนาดใหญ่ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พอเห็นปุ๊บข้าพเจ้าก็หลบสายตากลับที่เดิม ทำเป็นไม่สนใจ คนโบราณมักจะตักเตือนเสมอว่า เห็นอะไรในเวลากลางคืนห้ามทักเป็นอันขาด เพราะถ้าทักแล้วของที่เขาปล่อยตามลมตามแรงมาอาจจะโดนได้ หากดวงไม่ดีอาจถึงกับเสียชีวิตได้ พอตอนเช้าข้าพเจ้าก็เตรียมตัวที่จะไปโรงเรียนตามปกติ ข้าพเจ้ารู้สึกปวดหัวหมดแรง ชาตามมือและขาตลอดจนตามเนื้อตามตัว เหมือนมีอะไรสักอย่างคอยทิ่มตำผิวหนังอยู่ วันนั้นทั้งคุณพ่อคุณแม่ต้องสับสนและก็วุ่นวายไปหมด คอยแก้ไขข้าพเจ้ากันใหญ่ ในที่สุดพ่อก็พาข้าพเจ้าไปส่งโรงพยาบาล พอหมอตรวจก็ให้ยากินและต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย ข้าพเจ้าได้เตียงอยู่กลางห้อง คืนนั้นข้าพเจ้าเป็นตลอดคืน พอตกดึกของคืนนั้นขณะที่กำลังจะเคลิ้มก็ฝันว่า ข้าพเจ้ากำลังนอนทับใครคนหนึ่งอยู่บนเตียง เขาเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ที่ตายแล้วและใช้ผ้าคลุมอยู่ ข้าพเจ้าผวาตกใจตื่นเรียกพ่อลั่น คุณพ่อก็ตกใจตื่นแล้วถามถึงสาเหตุ คุณพ่อฟังข้าพเจ้าเล่าถึงสาเหตุจนจบ ท่านก็มองดูรอบเตียง แล้วก็พบถึงต้นเหตุ คือที่หัวนอนของข้าพเจ้ามีทองติดอยู่หลายแผ่น ซึ่งถ้าไม่สังเกตแล้วคงจะมองไม่เห็นเลย เพราะตรงหัวเตียงนั้นอยู่ติดกับฝาผนัง หลังจากนั้นคุณพ่อของข้าพเจ้าก็บนบานต่อเจ้าของเตียงว่า อย่ามารบกวนเลย แล้วจะซื้อทองมาติดให้ เป็นอันว่าคืนนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้ฝันอะไรอีก รุ่งเช้าคุณพ่อก็ไปซื้อทองมาติดให้ตามสัญญา ข้าพเจ้านอนอยู่โรงพยาบาล3 คืน อาการก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ซีดและเหลืองลงทุกวัน แม่จะมารับลูกกลับไปรักษากับคนส่งแล้วนะลูก แม่บอกด้วยน้ำเสียงอันห่วงใย เพราะเมื่อเช้าคุณหมอตรวจแล้วก็บอกว่า หมอหมดหนทางแล้ว หาสาเหตุไม่เจอ ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายก็ปกติดี ทำให้ทุกคนงง หลังจากถึงบ้านแล้วข้าพเจ้ารู้สึกว่าคนในบ้านกำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่กับการตระเตรียมของเพื่อทำพิธีหลายต่อหลายอย่างด้วยกัน คนทรงสั่งให้ข้าพเจ้านั่งหันหน้าและก็ประนมมือออกไปทางหน้าประตู พร้อมทั้งยกกระบะซึ่งภายในบรรจุด้วยธูปเทียน กับข้าวปลายำและก็หุ่นอีก2 ตัว หุ่นนี้เขาใช้ทั้งเสื้อผ้าและกางเกง ชุดที่ข้าพเจ้าชอบมากที่สุดตัดใส่ให้ไป ท่านยกกระบะขึ้นวนรอบศีรษะและก็ท่องคาถามากมาย พร้อมกันนั้นก็รดน้ำมนต์ลงตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แล้วก็ราดลงสู่บันไดไปเลย หลังจากนั้นท่านก็เรียกพี่ชายของข้าพเจ้า แล้วสั่งให้ยกกระบะนี้ไปวางไว้ที่ทางสามแยก จากนั้นข้าพเจ้าก็รู้สึกดีขึ้นมาก แต่อาการเหล่านั้นมิได้หายไปหมด อาการเจ็บเหมือนเข็มแทงก็ยังคงมีอยู่ แล้วท่านก็บอกว่าคงใช้เวลานานหน่อยเพื่อจะหาย เพราะเขามาเหมือนภูเขา แต่จะออกทีละเส้นขน จะต้องพอกแป้งอีก7 วัน วันแรกที่ท่านมาพอกแป้ง แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย ก็แป้งที่แม่นำมาเมื่อตะกี้ไม่มีอะไรเลย แกะออกมาจากถุงใหม่ๆ แต่ทำไมบัดนี้ถึงมีก้างปลาเต็มไปหมด ก็ไม่ทราบหากเหตุการณ์เหล่านี้ไม่เจอกับตัวเองแล้ว คงไม่เชื่อแน่ๆเลย หลังจากหายดีแล้วข้าพเจ้าก็มิได้เรียนต่อ เพราะข้าพเจ้าเสียเวลาป่วยเป็นเดือน ระยะแรกดูหนังสือไม่ได้เลย ดูทีไรเป็นลมทุกที แต่ระยะหลังนี้ดีขึ้นมาบ้างแล้ว ในที่สุดคุณแม่ก็เล่าถึงเรื่องความฝันของข้าพเจ้าว่า เข้าข่ายความจริง เพราะวันอาบน้ำศพของคุณป้านั้น ไม่รู้ญาติญาติเขาคิดยังไงกัน เขาเอาทองมาปิดตามหน้าตามแขนซะเหลืองเชียว ซึ่งคนแถวบ้านของข้าพเจ้าไม่เคยมีใครเขาทำกันเลย คนทรงท่านบอกว่าการปิดทองนั้นทำให้ผีนั้นเฮี้ยน หากใครเคราะห์ไม่ดีอาจถึงตายได้แปลกแต่จริงเรื่องที่สอง อีเป๋ออาถรรพณ์ ชื่อผมน่ะไม่เหมือนใครเขาหรอกครับ เพราะผมเป็นชาวกัมพูชา หรือที่คนไทยเรียกว่าชาวเขมรนั่นแหละ เป็นเขมรต่ำที่อยู่ติดกับช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ ทำไมพวกเราจึงถูกเรียกว่าเขมรต่ำ ปู่ผมบอกว่า สมัยนู้น เขมรสูงมีผิวขาวอยู่ที่นครวัดนครธม เป็นเขมรที่มีศิลปะวิชาการชั้นสูง ก็สร้างปราสาทหินให้ชาวโลกได้ทึ่ง จนนครวัดได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก บรรพบุรุษของพวกผมน่ะมีผิวกายดำ สมัยโน้นเขาเรียกว่าเขมรต่ำ เป็นพื้นเพเดียวกับขอมที่ลพบุรี แต่เอ๊ะ ขอมลพบุรีจะมีผิวกายดำหรือขาวผมก็ไม่รู้ได้เพราะว่าเกิดไม่ทัน พวกผมไม่แขวนพระกันทั้งตระกูลเพราะปู่ย่าตาทวดของผมเล่นของอาถรรพ์เป็นพื้น มีสองอย่างที่ติดตัวมาตลอดก็คืออีเป๋อกับอิน อีเป๋อนั้นหล่อจากโลหะทำเป็นรูปผู้หญิงนั่งทางขา มองเห็นอวัยวะเพศถนัด บางตัวมีหูให้ร้อยเชือกคาดเอว หากไม่มีก็ให้ห่อผ้าเช็ดหน้าติดตัว ปู่ผมบอกว่าอานุภาพทางคงกระพันและเมตตาเป็นยอด สามารถทำลายของดีที่ปลุกเสกด้วยอาคมฝ่ายขาว อิน ปู่ว่าเข้าใจผิด กันมาตลอดว่าเป็นเครื่องรางของชาวเหนือ แต่ที่จริงแล้วเป็นของเขมรต่ำ เขาเรียกว่าผู้ให้กำเนิด คือพ่อกับแม่ไม่ได้หยาบโลนอะไร ทำเป็นรูปชายหญิงนั่งกอดกัน คือพ่อกับแม่เป็นผู้ให้กำเนิด ถ้าพ่อแม่ไม่ร่วมเพศกัน เราท่านก็ไม่ได้เกิดออกมาเป็นตัวเป็นตน สำหรับอินปู่ว่าใช้ทางเมตตาอย่างเดียว เมื่อผมโตเป็นวัยรุ่น ผมแขวนอีเป๋อติดตัวเป็นประจำ เมื่อว่างจากงานก็จะไปเที่ยวตามหมู่บ้านไปจีบสาวต่างถิ่น เรื่องชกต่อยตีกันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผมกับเพื่อนเป็นฝ่ายมีชัยชนะ เพราะอีเป๋อ ฝ่ายที่มาต่อสู้กับผมเลือดตกยางออก ของดีในตัวเสื่อม เพราะพวกผมมีอีเป๋อที่สามารถทำลายมนต์ขาวได้อย่างชะงัด กิตติศัพท์พักอีเป๋อเรียกกันอย่างนั้น เป็นที่ครามเกงของคนทั่วไป ไม่มีใครอยากจะมาตอแยด้วย ด้วยความเชื่อหลายคนสักอีเป๋อไว้ที่โคนขา แบบว่าไม่ต้องมาแขวนอีเป๋อที่เอวให้มันเสียเวลา เรียกว่าไม่มีลืมคาดเอวเหมือนอีเป๋อทั่วไป สำหรับผมไม่สัก เพราะผมมีอีเป๋อห้อยเอวก็พอแล้ว สุรินทร์มันแรนแค้น ผมจึงอำลามากรุงเทพเมืองฟ้าที่มีแต่เทวดานางฟ้าอยู่กัน สำนักงานหางานที่หัวลำโพงพาผมมายัดไว้ที่ห้องอาหารชื่อดัง ตำแหน่งโก้เลยครับ อยู่ในห้องน้ำคอยนวดต้นคอและก็ส่งผ้าเช็ดมือให้แขกที่มาเข้าห้องน้ำ แม้เงินเดือนน้อย แต่ทิปที่ได้จากนักเที่ยว ผมอยู่ได้สบายๆ ผมชอบพอกับเด็กเสิร์ฟอยู่คนหนึ่ง แต่เด็กเสิร์ฟเขาไม่เล่นด้วยกับผม ก็เธอมีรายได้จากทิปจากแขกที่หวังจะฟันเธอมากกว่าผม และเด็กเสิร์ฟที่นี่ได้ดิบได้ดีมีแขกเอาไปเลี้ยงก็มากมาย ทำให้เธอไม่สนใจผม ผมเคยกระลิ้มกระเหลี่ย แต่เธอก็ไม่สนใจ แถมยังพูดฝากคนบ้านเดียวกันกับผมที่เป็นกัปตันว่า บอกเด็กส้วมได้ว่าฉันไม่สน เพราะกลิ่นส้วมมันแรง คำว่ากลิ่นส้วมมันแรงผมรู้สึกมันเหยียดหยามกันมากเกินไปผมนึกถึงอีเป๋อได้เป็นไงเป็นกันวะ มันต้องเจอดีกันแน่ผมทำตามวิธีที่ปู่สอนว่าจะให้อีเป๋อขลังเพื่อจะทำการใดๆ ให้ไปนอนกับผู้หญิงพอเสร็จเรื่องแล้วก็เอาอีเป๋อไปคลุกกับของเหลวที่เกิดจากการร่วมหลับนอนทิ้งไว้ให้แห้งอย่างนั้น เมื่อเวลาจะใช้ก็ให้เอาจุ่มลงในอาหารหรือว่าน้ำดื่มเพื่อให้คนที่เราพอใจได้ดื่มหรือกินจะได้ถูกอาถรรพ์ ผมไปนอนกับโสเภณีแถววงเวียน22กรกฎาคมเพื่อจะเอาอีเป๋อคลุก พอได้ที่ผมก็รอเวลาคืนนั้น วันหยุดของผมแต่ผมไม่ยอมหยุดผมมาตอกเวลาทำงานผู้จัดการเขาบอกว่า เวรหยุดใครไม่หยุดแต่มาตอกเวลาทำงานนอกจากได้2แรงแล้วยังจะได้เบี้ยขยันปลายปีอีกด้วย ผมไม่ต้องการเบี้ยขยันแต่ผมต้องการจะหาทางเล่นงานน้องอ๋อยเด็กเสิร์ฟที่ดูถูกผม เวรหยุดมีคนมาทำแทนผมผมจึงมาทำอยู่แผนกน้ำดื่ม เหมือนโอกาสมันเป็นของผม อ๋อยเดินมาที่เคาน์เตอร์น้ำท่าทางหิวน้ำมากเธอทักผมว่าอ้าว วันนี้วันหยุดทำไมมาทำงานแผนกน้ำ ผมก็เลยบอกว่าขี้เกียจอยู่บ้านว่าแล้วผมก็หันหลังไป จัดเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งให้เธอโดยหันหลังให้แล้วก็ปลิ้นอีเป๋อจากเอวมาจุ่มลงในแก้วทำอย่างรวดเร็วจนเธอไม่ทันได้สังเกต ตีหนึ่งเคาน์เตอร์น้ำปิดแขกก็ทยอยเช็คบิล อ๋อยเข้ามาหาผมท่าทางเธอบอกไม่ถูกหูตาบอกชัดเจนว่าเล่นด้วยกับผม อีเป๋อของปู่ผมสำแดงอำนาจแล้ว ผมตอกบัตรแล้วก็เดินตามอ๋อยออกมาข้างนอก ถามเธอว่าจะกลับบ้านทางไหนจะไปส่ง เธอบอกว่าเพลียอยากกินข้าวต้มผมก็เลยอาสาพาไปกิน จากนั้นผมก็ไปส่งเธอที่บ้านแต่เธอกลับบอกว่าวันนี้เพื่อนพาแฟนมานอนที่ห้องพักเธอจะต้องนอนโรงแรมเช้าจึงจะกลับ ผมก็เลยบอกว่าผมจะไปนอนเป็นเพื่อน อ๋อยบอกว่าแน่จริงหรือ ผมกับอ๋อยก็เลยต้องไปนอนที่โรงแรม ไม่ต้องบรรยายกระมังครับว่าต่อไปเกิดอะไรขึ้นบ้าง อีเป๋อของปู่ผมแน่จริงทุกสิ่งที่ผมต้องการก็สมความปรารถนา แต่พอถึงบทอัศจรรย์สิครับ ผมแทบไม่เชื่อสายตาเมื่อร่างของอ๋อยเปลือยเปล่าที่ต้นขาข้างอวัยวะเพศ มีรอยสักสีเอาไว้ไม่ใหญ่นัก ผมมองเขม้นเห็นแล้วก็ตกใจ เป็นอีเป๋อครับแต่สักเพียงเห็นขาสองข้างทางในลักษณะชันเข่า มองเห็นอวัยวะเพศถนัด นี่เธอใช้วิชาเดียวกันกับผมหรือนี่ เอ๊ะ ชักประหลาดใจ ผมชะงักอารมณ์ที่คุโชนมอดลงทันที ล้มตัวลงนอนข้างเธอไม่ทำอะไรต่อไป ผมถามเธอถึงที่อยู่พอเธอบอกตำบลบอกหมู่บ้าน ผมก็เอะใจมันเป็นหมู่บ้านที่ผมเคยไปเที่ยวนี่ ผมเลยถามชื่อจริงนามสกุลจริง พอได้ยินผมแทบจะเป็นลม เป็นนามสกุลเดียวกันกับผม สอบถามไปมากลายเป็นหลานปู่เหมือนกันกับผมแต่เป็นลูกสาวที่เกิดจากลูกของปู่อันเกิดจากภรรยาอีกคนของปู่อยู่คนละหมู่บ้าน แต่นับถืออีเป๋อเหมือนกัน และอ๋อยก็มาได้สักอีเป๋อติดตัวมาเพื่อให้เกิดเสน่ห์ เป็นอันว่า คืนนั้นผมอดเพราะอ๋อยเป็นญาติกับผม หลังจากส่งเธอกลับบ้านแล้วผมก็ลาออกจากงานไปทำงานที่อื่นเพราะหากผมอยู่ต่อไปผมก็คงอดใจที่จะนอนกับอ๋อยไม่ได้ซึ่งวิชาอีเป๋อนี่เขาห้ามทำกับวงศาคณาญาติของตัวเองมันจะเกิดวิบัติเป็นบ้าเป็นบอไป ที่ผมเล่ามาก็เพื่อให้ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านได้รับรู้ว่าอีเป๋อนั้นสำหรับคนที่เล่นแบบจริงจังแล้วมันมีอานุภาพมาก ไม่เชื่อ แต่อย่าลบหลู่ถ้าไม่ดีจริงคงไม่มีใครเขาแขวนติดเอวไว้หรือว่าสักติดตัวไว้หรอกครับ โปรดติดตามมหาชอขอมาเล่า แปลกแต่จริงชุดที่18ในคลิปต่อไป